กลับเข้ามาสู่รายการของเราเหมือนเดิมนะคะ
ครับ ครับผม
ในเบรกนี้เป็นเบรกที่สามธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีนั่นเองค่ะก็ยังคงอยู่กับนะคะหนุ่มเสียงดีคนนี้เลยนะคะ
ครับผม ฮะ
กับพี่โอเสกสรรนั่นเองค่ะ Oh my god จะไม่ก็ทำไมล่ะเนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงสังกัดดีกว่านะคะ
มันมาก
ล่าสุดอยู่สังกัดไหน
เออ
ก็คือเป็นค่ายของตัวเองเป็นค่ายเพลงของตัวเองที่ที่คือจริงๆแล้วตอนนี้เราอิสระก็ไม่ได้ไม่ได้สังกัดค่ายใหญ่แล้วแล้ว
เอ่ย ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็จะปล่อยซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่ามันจะต้องสร้างบ้านให้ตัวเองอยู่หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูเป็นแบบว่าเลื่อนลอยเ
อืม
ครับผม
ป็นเหมือน
ค่ะ
ผีไม่มีบ้านยังไงไม่รู้
<laughs> ดูโล่ง
อืม
เอออะไรเงี้ยก็เลยก็เลยทำค่ายแต่มันก็เป็นความฝันที่เราอยากทำอยู่แล้วด้วย
ครับผม
ๆค่ะ
ค่ายเพลงเนี่ยนะฮะแล้วก็แล้วก็เมื่อกี้ที่ดูไปเมื่อกี้เป็นเป็นเป็น lyric video เหมือนกันเป็น เอ็ม วี เนื้อเพลงของศิลปินที่กำลังจะปล่อย
อืม
ตัวต่อไปเป็นนักร้องผู้หญิง
อืม
ค่ะ
อ่าก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักสไตล์เงาๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็นั่น
อืม
ค่ายค่ายชื่อว่าเอ่อกัตทกิกมิวสิก
กัตทกิก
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 กัด กัดทักคิก
บริษัทจัดหากิ๊กจะชอบใช่ไหม
อ่าชอบ
เออ
นะ
มากเลยว่ะนี่เป็นสิ่งที่ก็ใฝ่ฝันมานาน
ไม่ใช่ค่าย
ไม่ใช่แล้ว
แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาชื่อชื่อของค่าย
ชื่อ กัตทกิกเนี่ยมัน
ที่ตั้งเองเลยเหรอคะ
ใช่มันมันมาคิดเองก็คือมันความมันชื่อที่เราชอบมาตั้งแต่ตั้งนานละมันเป็นสำนวนภาษาอังกฤษแปลว่าอ่าคือคือฝรั่งเวลาพูดว่าเอ่อ
อืม
คือวันนี้มีเรื่องดนตรีที่ไหนคือว่า do you have a gig tonight อะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็จะบอกว่าวันนี้เราฉันฉันมีฉันมีเล่นดนตรีคืนนี้ก็ว่า I have a gig I got a gig อะไรเงี้ยก็คือสำนวนคือ
อื ม
got a gig เนี่ยคือวันนี้ฉันมีงานเล่นดนตรีฉันมีงานอาจจะเป็นงานร้องเพลงหรือว่าเป็นงานเล่นละครอะไรก็ลักษณะใช้คำว่า got a gig ได้เหมือนกัน
อื
แต่ถ้าชีวิตจริงเนี่ยนะ
ม
ชีวิตจริงเนี่ยโอ้โห
โอ้โหถ้ามีกิ๊กขึ้นมาเนี่ยนะ
ไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ
เป็นเรื่องปวดหัวใช่ไหม
เป็นเรื่องปวดหัวเลยนะ
เหมือนเป็นคนมีประสบการณ์ไงไม่รู้
ต้องการนักร้องเพิ่มไหมคะ แนะนำพี่ชาย
เออ
นี่จะจะเป็นเอ็มทั้งเอก
เลย
เอ็ม วี แล้วจะเป็นนักร้องด้วยใช่ไหม
ครับผม
นักมวยก็เป็น
ฮะ
เป็นทุกอย่างเลยแต่ไม่ดีสักอย่าง
โอ้ยบัวขาวนี่แพ้เป็นสิบนะน้อง
ทำไมคะ
พี่แพ้แค่เจ็ด
แพ้แค่เจ็ดเอง เพราะว่า
เออ ต่อยมาเจ็ดครั้ง
ก็แพ้เจ็ดครั้ง
ต่อด้วยเจน ทุกรอบ
ไปโน่นเลยทีเดียวนะคะ อ้าวมาถึงในช่วงนี้อยากจะฟังเพลงเก็บอาการแบบสดๆแล้วนี
อ่า
โอเค่
นะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมพร้อมหรือยัง
ได้สิฮะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ พี่โอเล่นสดๆกันเลยดีกว่า
ได้ขอแห้งมากเมื่อกี้ไปร้องในคลื่นวิทยุ
โอ้ยเพราะ
อ๋อ
แถวนี้มายังเลย
มากเลย
ยังไม่ได้ลองเลย
ไม่ได้ร้องเลย
<laughs> ใจเย็นๆค่ะ
อ่าเอาสั้นๆสั้น เพียงได้คุยกับเธอไม่นานก็พอจะรู้ถึงความรู้สึกข้างใน มันเก็บอาการที่ฉันนั้นไม่ไหวไม่ไหว อยากบอกกับเธอกับเธอกับเธอรู้ไป ไม่รู้ว่าเธอ เธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรที่ใจกระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุกตอนอยากจะโทรจะโทรหาเธอก็ไม่รู้จะเร็วไปไหมลองส่งข้อความไปทักทายบอกเธอเซก็ได้ไกลๆรู้ ค่อยๆเผยความจริงข้างใน ไม่ต้องรีบร้อน แม้ในใจ อยากจะบอกว่ารักเธอ มากเท่าไร ปล่อยมันเป็นไป ช้าๆให้เธอได้รู้ถึงความจริงใจ ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆความรู้สึกก่อตัวช้าๆแต่มั่นใจ ปล่อยเธอได้รู้เบาๆให้รักค่อยๆซึมเข้าหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ไม่ไป ไหน อยู่ตรงนี้เพื่อรักเธอ อยู่เป็นคนสุดท้ายจนกว่าจะตายหัวใจ เธอ
โอ้ซาร่า
ขอบคุณมากครับเก็บประกัน
โอ้ยเยี่ยมยอดมากเลยอ่ะ
จริงเลยค่ะจอช
โอ้โหเข้ากันได้ดีมาก
ใช่แล้วเฮ้ย
ด้วยเพลงซิงเกิลล่าสุดเลยนะคะกับเก็บอาการโอ้โหได้ฟังแบบว่าเต็มๆพร้อมมาก
ถูกต้องครับ อ่าฮะ
ถ้าพี่
ขอบคุณมาก
แอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยพี่จะพาพี่โอไปด้วย
ๆทำไมคะ
อ่าฮะ
เมื่อกี้พี่ก็บอก
เป็นแบบพกพาเลยนะ
ไม่ใช่ฮะคือแบบนี้ไงเมื่อกี้พี่ขึ้นมาโดนเลยเพียงแค่เพียงไม่นานก็รู้แค่ความในใจ
เลย
ใช้เวลาไม่นานสามารถแบบว่ารู้ใจเขาเลยอ่ะ
อ่าฮะ อ้าว
อ๋อ
คนเราปิ๊งไงว่าคนเราเจอใครอ้าวบางทีมันอารมณ์มันคนจะรักใคร
เออ
เออเออใช
สักคนเนี่ย
เออ
บาง่ทีคบไปเป็นเป็นปีๆมันไม่ปีแค่นั้นแต่บางทีเจอแป๊บเดียวบางทีอาจจะไม่เคยคุยเลยเดินผ่านหน้าปุ๊บแต่
ครับ
มันใช่อ่ะอะไรอย่างงี้
แบบ โอ้ นี่อารมณ์นี้เลย
ประมาณนี้เลยที
เออ
นั่นแหละแต่ต้อง
เดียวนะคะ
ใจเย็นเก็บอาการไว้ก่อนอย่าเพิ่ง
เก็บไว้กัน
นี่
ถูกต้องอย่าออกอาการเยอะไม่ดีต้องเก็บอาการไว้ก่อน
ใช่
เอออ่าฮะ
เหรอ
เออ
ไม่บางคนเนี่ยเหมือนทีมงานของเรา
อ่า
เก็บอาการไว้อยู่
อ่าฮะ
เห็นผ่านไปอุ้ยผู้ชายคนนั้นหล่อ
ทำไมคะ
นั่นไม่ใช่อย่างนั้น
มากเลยอ่ะ เก็บอาการ
ใช่เลย
ต้องเก็บอาการไว้ก่อนนะ
เก็บอาการไว้ก่อนเอออะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
ทำเหมือนนะ
ทำเหมือนชีวิตจริงก็เก็บอาการอยู่ตอนนี้
เก็บอาการอยู่แน่เลย
ก็ยังไม่เก็บอาการอยู่
แรง
นะคะได้ข่าวมานะคะว่าว่า
เหรอ
อ่าฮะ
พี่โอเนี่ยมีการไปร้องเพลงเอ่อที่ญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าก็คือเป็นเป็นจริงๆแล้วที่ผ่านมาห้าปีมีมีโปรเจกต์ที่ไปทำงานกับศิลปินญี่ปุ่นด้วย
อืม
คือเป็นเป็นศิลปินญี่ปุ่นเขาเขาเขาเคยอยู่เมืองไทยแล้วเขา
อืม
ค่ะ
เขากลับไปญี่ปุ่นแล้วเขาก็ไปได้ออกอัลบั้มแล้วเขานึกถึงงานเราเพราะตอนนั้นเขาเคยฟังงานเราแล้วเขาก็เลยโทรมาจากญี่ปุ่นบอกว่าอยากจะร่วมงานด้วย
ครับ
โอ
เขาก็บินมาญี่ปุ่นแล้วก็เอาเพลงมาให้แต่ง
้
ทำไปให้หลายเพลงแล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นเพลง cover
อืม
อืม
คือเขาเอาเพลงของนักร้องที่ชื่อฮัตสึเนะมิคุฮัตสึเนะมิคุเป็นเป็น virtual singer เป็นการ์ตูนผู้หญิง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ร้องเพลงเป็นนักร้องแล้วก็เอาเอาเพลงเนี้ยมา มา cover เป็นภาษาไทยใหม่แล้วก็
อืม
featuring กับศิลปินญี่ปุ่นคนนี้ด้วยเขาเขา
ค่ะ
อืม
เขาเป็นจริงๆเขาเป็นอเมริกันนะแต่เขาไปออกเทปอยู่เขาชื่อจาบิลคาสมี นะฮะก็ก็เป็นทำนองเพลงญี่ปุ่นแล้วใส่เนื้อไทยเข้าไปความหมายดีมากและวิดีโอเพลงนี้น่าดูมากว่าให้น้องๆที่เขาเป็นแฟนคลับของฮัตสึเนะมิคุหรือว่าเป็นแฟนพี่โอเนี่ยส่งคลิปส่งคลิปมาคือคลิปสั้นๆน่ะความฝันเขียนความฝันของตัวเองหรือเขียนข้อความอะไรที่ส่งถึงฮัตสึเนะมิคุก็ได้
อืม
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 แล้วพี่โอก็เอาคลิปทั้งหมดส่งมาสองร้อยกว่าคลิปอะ
โห
เอามานั่งตัดต่อตัดต่อเองด้วย
แต่ต่อเองสองร้อยกว่าคลิป
โอ้โห
ตัดต่ออยู่สองอาทิตย์เต็มๆ
เลย โอ้โห
แต่ว่าออกมาแล้วคลิปวิดีโอตัวนี้มีพลังมาก
โอ้โห
อยากให้ดูมากเลยเพราะว่าดูแล้วมันสำหรับคนที่มีความฝันแล้วลืมความฝันตัวเองไปเนี่ย
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยว
อาจจะฟื้นกลับมาอยากทำความฝันตัวเอง
น่าสนใจน้องอ้อนเอาเดี๋ยวเราไปคุยในเบรกหน้าดีกว่าเรื่องนี้
ค่ะถูกต้อง เบรกหน้าเดี๋ยวจะให้พี่
อ่ะ
อ่า
โอร้องเพลงนี้ให้ฟังด้วย
โอ้เดี๋ยวจะลองดูนะวันนี้
อ่า
อ่า
เพลงนี้เสียงสูงมาก
เอาเสียงสูงมากไปมากนะคะเดี๋ยวติดตามแล้วกัน
ครับผม
ครับ
นะคะในเบรกหน้าเบรกสุดท้ายแล้วธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีเดี๋ยวกลับมา
ได้เลย
จินตนาการอยู่กับความฝันใครกันคือคนนั้น ที่มีรักให้กันจริง ใครคือตัวจริงที่จะไม่ทิ้งและเป็นคนสุดท้าย ร่วมทางกับฉันตลอดไป อาจมีใครสักคน ที่มีตัวตน อย่างนั้นก็ได้ ก็ได้แต่รอว่าวันไหน ที่เรา ได้พบกัน อยากจะรู้ ว่าเขาหน้าตาแบบไหน และเขานั้นชื่ออะไร อยู่ ที่ใด รู้จัก กันอย่างไร อยากจะรู้ รอยยิ้มแววตาเขาเหมือนใคร น้ำเสียงท่าทางเป็นเช่นไรจะอบอุ่นเพียงใด จะมีเขาไหมให้เจอ ในความเป็นจริงกับในความฝัน อาจจะแตกต่างกัน ฉันเองก็พอเข้าใจ ในความเป็นจริงอาจจะเลวร้ายก็จะไม่ท้อใจ แม้มันดูเหมือนไรจุดหมายก็อาจมีใครสักคน ที่เขามีตัวตนอย่างนั้น ก็ได้แต่รอว่าวันไหน ที่เรา ได้พบกัน อยากจะรู้ ว่าเขาหน้าตาแบบไหน และเขานั้นชื่ออะไร อยู่ ที่ใด รู้จัก กันอย่างไร อยากจะรู้ รอยยิ้มแววตาเขาเหมือนใคร น้ำเสียงท่าทางเป็นเช่นไรจะอบอุ่นเพียงใด จะมีเขาไหมให้เจอ และใครกันคือคนนั้น อยากจะรู้ ว่าเขาหน้าตาแบบไหน และเขานั้นชื่ออะไร อยู่ ที่ใด รู้จัก กันอย่างไร อยากจะรู้ รอยยิ้มแววตาเขาเหมือนใคร น้ำเสียงท่าทางเป็นเช่น ไรจะอบอุ่นเพียงใด จะมีเขาไหมให้เจอ อยากจะรู้ ว่าเขาหน้าตาแบบไหน และเขานั้นชื่ออะไร ที่ใด รู้จัก กันบ้างไหม
มีหลายหลายสิ่งที่ฉันอยากบอกให้เธอรู้ มีหลายหลายสิ่งที่เราจะแชร์ให้โลกดู และทุกๆความหมายที่เราร่วมทำรวมต่อกันจะกลายเป็นเสียงสะท้อนสุดขอบฟ้า เพราะมีเธอและฉันทุกอย่างจึงมีความหมายเป็นเหมือนพลังที่ทำให้โลกหมุนต่อไปส่งคลื่นหัวใจของฉันและเธอเชื่อมต่อไปให้ถึงผู้คนเป็นแสนล้านคนให้โลกได้รับรู้
ขอบคุณครับ
อืมนะคะเป็นเพลงที่เราทิ้งท้ายไว้ตั้งแต่เบรกที่ผ่าน
ใช
ใช่เมื่อ่กี้น่า
มานะคะ ได้มีโอกาสร่วมงานโอ้โหนะคะแบบ
อืม
อืมสนุกมาก
ว่าแดนปลาดิบเลยทีเดียว
ใช่ใช่ฮะก็เป็นเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเขาเขาคือเพื่อนญี่ปุ่นคนนี้อยู่ดีก็โทรมาไม่มีไม่มีปี่ไม่ขลุ่ยก็โทรมาแล้วก็บอกว่าอยากร่วมงานกับเราเราเอาสิสนุกดีลองดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ก็ดีเหมือนกันนะแบบว่าโทรมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยดีนะช่วงนั้นพี่ก็มีแซกอยู่
อืม
ได้
กีตาร์
กีตาร์
อะไรก็ไม่รู้นะคะ เขาบอกว่าไม่ผ่านอีกแล้ว
เอาละ
เอามาถึงช่วงนี้นะคะเดี๋ยว
เออ
ครับผม
ให้พี่โอเนี่ยฝากผลงานดีกว่ากับคุณผู้ชม
อ่าได้ ก็จริงๆบอกว่าวันนี้สนุกมากเลยที่มาเนี่ยทั้งหน้าไมค์และหลังไมค์หลังไมค์สนุกมากโอเคขอบคุณทั้งทั้งโก้ทั้งงอนด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฮะทุกคนขอบคุณทุกคนทีมงานทุกคนมากนะฮะเอ่อก็ติดตามผลงานฝากซิงเกิลล่าสุดนี้ก่อนละกัน
ผม ครับ
ค่ะ
สำหรับเก็บเก็บอาการนะฮะก็
ผมเก็บอาการ
ขอขอได้ในคลื่นวิทยุ
อ่าใช่แล้ว
ของของที่คนธนบุรีนะฮะหลายๆคลื่นที่มีตรงนี้แล้วก็
อ่า
อยากจะติดตามใน YouTube ก็เข้าไปดูได้ก็ ยูทูบดอท
อืม
คอม สแลช โอ เสกสรร ก็ O H S E K S U N หรือ search search ในช่อง
อืม อ่า
search ก็ได้
ครับ
อืม
หรือจะพูดคุยพี่โอก็เข้าไปที่
ผม
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ เสกสรรเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมีเพลงดาวน์โหลดไว้เป็นเสียงรอสาย
ค่ะ
ฮะ
นะฮะหรือเพลงเต็มก็มีนะฮะก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสาม
ครับ
แปดสองศูนย์สองนะฮะกดโทรออกนะครับหนึ่งสองสามแปดสองศูนย์สองกดโทรออก
ครับผม ครับผม
อ่านะฮะก็ฝากไว้ด้วยเลยแล้ว
นะคะ
อ่า
กันนะฮะ
เดี๋ยวนะพี่โก้จะต้องรีบไปเลยนะเติมเงินแล้วก็กดเลยเป็น
นะฮะ แน่นอน
ครับผม
เสียงรอสายในวันนี้เลยทีเดียวนะคะ
เป็นเสียงรอสายใช่เดี๋ยวจะโทรเช็คเดี๋ยวโทรเช็คใครอย่าวางโทร
อ่
ให้พี่โอ
ศัพท์อย่าวางโทรศัพท์ทิ้งไว้
า อ่า
โทรเช็คมีโทรเช็ค
นะโดนผมกดมา
นะคะเดี๋ยวมาถึงช่วงนี้นะพี่โอจะมีเพลง
ครับ
ครับผม
ปิดท้ายให้เราด้วยนะคะเป็นซิงเกิลเก่าๆที่เรายังจำได้แล้วก็ยังคิดถึงกัน
ครับผม อ่า
นี่ไง
อยู่
ถือว่าเป็นแบบว่าเป็นความรู้สึกที่พี่โอเขาอยากจะมอบให้กับแฟนเพลง
ใช่แล้วนะ
อ่า
ที่ชมรายการของเราอยู่
ก็คือเพลงใจให้ไปนั่นเอง
เพลง ซิงเกิลแรกผมนั่นเอง
อ่าสำหรับในช่วงท้ายนี้นะฮะเราสองคนนะฮะโก้ซ่าแล้วก็น้องอ้อนแล้วก็พี่โอนะครับ
อ่า
ขอทิ้งท้ายนะครับกับเพลงนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณกับผู้ใหญ่ใจดีของเราดังต่อไปนี้ด้วยครับผม
อ่า
ถูกต้องแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่โอของเรามากๆที่ให้
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมาก
เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นะคะเดี๋ยวเราลาไปนะคะพร้อมกับเพลงใจให้ไปแล้วกันพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะกับธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีนะคะติดตามได้ค่ะทาง
ครับขอบคุณทีมงาน
ไอ พี เอ็ม ช่องที่สามสิบสามนะคะว่าศิลปินคนต่อไปนะคะจะมีใครมาฝากผลงานนะคะหรือว่าจะมีใครมาพูดคุยกับเราให้เราได้แบบว่าเฮฮากันในวันนี้ในวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
ใจให้ไป
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจแล้วรักเธอและฉันจะทำให้รู้ ว่ารักเธอมากเท่าไร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรมารู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานที่สวยและดีพร้อมกว่าใครคนไหนที่เจอ ฉันจะไม่เจ้าชู้ ฉันจะไม่โหดร้ายกับเธอ ฉันจะมั่นคงไว้กับใจที่ฉันให้เธอ เมื่อไรเธออ่อนล้า กับสิ่งรอบตัวที่ทำให้เสียใจ ฉันจะเป็นคนนั้น จะคอยดูแลปลอบใจ ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจ แล้วรักดูแลฉันจะทำให้รู้ว่ารักเธอมากเท่าไร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานที่สวยและดีพร้อมไม่ยอมให้เธอจากไป ก็ต่อจากนี้จะมีแต่เธอผู้เดียว เอ้ย เฮ้ เฮ้ เพียงได้คุยกับเธอไม่นาน ก็พอจะรู้ถึงความรู้สึกข้างใน มันเก็บอาการที่ฉันนั้นมีไว้ไม่ไหว อยากบอกกับเธอกับเธอกับเธอให้รู้ไป ไม่รู้ว่าเธอ เธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า
ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรจิตใจกระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุกตอนอยากจะโทรจะโทรหาเธอก็ไม่รู้จะเร็วไปไหมลองส่งข้อความไปทักทายบอกเธอ ค่อยๆรู้ ค่อยๆเผยความจริงข้างใน ไม่ต้องรีบร้อน แม้ในใจ อยากจะบอกว่ารักเธอมากเท่าไร ปล่อยมันเป็นไป ช้าๆให้เธอได้รู้ถึงความจริงใจ ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆความรู้สึกก็ตัวช้าๆตามมั่นใจ ปล่อยเธอได้รู้เบาๆให้รักค่อยๆซึมเข้าหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ไม่ไป ไหน อยู่ตรงนี้เพื่อรักเธอ เพียงได้คุยกับเธอไม่นาน ก็พอจะรู้ถึงความรู้สึกข้างใน มันเก็บอาการที่ฉันนั้นมีไว้ไม่ไหว อยากบอกกับเธอกับเธอกับเธอให้รู้ไป ไม่รู้ว่าเธอ เธอจะคิดถึงกันหรือ เปล่า ก็ไม่ต้องรีบร้อน แม้ในใจ อยากจะบอกว่ารักเธอมากเท่าไร ปล่อยมันเป็นไป ช้าๆให้เธอได้รู้ถึงความจริงใจ ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆความรู้สึกก็ตัวช้าๆตามมั่นใจ ปล่อยเธอได้รู้เบาๆให้รักค่อยๆซึมเข้าหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ไม่ไป ไหน ไม่ต้องรีบร้อน แม้ในใจ อยากจะบอกว่ารักเธอ มากเท่าไร ปล่อยเธอได้รู้เบาๆให้รักได้ค่อยซึมเข้าหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ไม่ไป ไหน อยู่เป็นคนสุดท้าย จนกว่าจะได้หัวใจ เธอ
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวยอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหนๆก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ ห้า โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ ห้ามงคล ห้าเทศกาล เที่ยวไม่เหมือนใคร อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึงหนึ่งสี่